จิตของคุณย้อนวัยได้ Inspired by Doctor Joe Dispenza คุณเคยรู้สึกไหมว่าร่างกายของคุณช้าลง เหนื่อยง่าย เจ็บป่วยบ่อย ทั้งที่คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ในอีกด้าน คุณอาจเคยเห็นบางคนที่เคยป่วยหนัก แล้วกลับมามีชีวิตสดใส เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย ผู้ชายคนนี้คือหนึ่งในนั้น เขาไม่ใช่แค่นักวิทยาศาสตร์ แต่คือนักปฏิบัติที่เปลี่ยนร่างกายตัวเองด้วยจิตใจของเขาเอง วันนี้เราจะไปฟังเรื่องของดรโจ ดิสเพนซา คนที่ไม่ยอมให้คำว่าแก่หรือป่วยมาเป็นกรอบจำกัดชีวิต แต่ใช้ความคิดเพื่อเขียนใหม่แม้กระทั่ง ดี เอ็น เอ ของตัวเองค่ะ อุบัติเหตุเปลี่ยนเขาทั้งชีวิต ในปี หนึ่งเก้าแปดหก ดรโจประสบอุบัติเหตุรุนแรงระหว่างแข่งไตรกีฬาที่แคลิฟอร์เนีย กระดูกสันหลังหักหกจุด หมอบอกว่าทางเดียวที่เขาจะรอดคือใส่เหล็กดามกระดูกถาวร แต่เขาไม่ยอม เขาตัดสินใจนอนนิ่งๆบนเตียงหกสัปดาห์เต็ม โดยไม่ผ่าตัด ไม่ใส่เหล็ก ทุกวันเขาทำสมาธิ เขาจินตนาการภาพกระดูกของเขากำลังกลับมาต่อกันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่แค่คิดแบบลอยๆ แต่เห็นเป็นฉาก เป็นรายละเอียด เหมือนกำลังสร้างตัวเองขึ้นใหม่ สิบสัปดาห์ต่อมา เขาลุกขึ้นยืน เดิน และกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ สมองสร้างใหม่ได้ Neuroplasticity เขาเริ่มศึกษาวิทยาศาสตร์สมองอย่างลึกซึ้ง และพบว่าสมองไม่ใช่ของตายตัว สมองสามารถเขียนใหม่ได้เสมอ จากประสบการณ์ความรู้สึก และการตั้งใจจริง และนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่า Neuroplasticity สมองสามารถเขียนเส้นทางใหม่ๆ เพื่อรองรับพฤติกรรมใหม่ ความคิดใหม่ และแม้กระทั่งร่างกายใหม่ สมองของคุณคือซอฟต์แวร์ ร่างกายของคุณคือฮาร์ดแวร์ และสิ่งที่เขาใช้ในการ rewrite ซอฟต์แวร์ก็คือ พลังจิตใต้สำนึก Epigenetics ยีนของคุณรอคำสั่งอยู่ จากสมอง ดรโจ ขยายไปสู่ Epigenetics เขาอธิบายว่า คุณไม่ได้ตกเป็นทาสของยีน แต่คุณสามารถเปิดปิดการทำงานของยีนได้ ด้วยความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของคุณเอง เขาศึกษาและสอนเรื่องการจินตนาการอย่างลึกซึ้ง เพราะเมื่อคุณรู้สึกได้ถึงตัวตนใหม่อย่างสมจริง ยีนของคุณจะตอบสนองต่อพลังงานนั้นจริงๆ เช่น คนที่รู้สึกว่าตัวเองหายดีแล้ว ร่างกายจะเริ่มผลิตโปรตีนที่ตรงกับความรู้สึกนั้น วิธีปฏิบัติจริง จิตเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ดรโจไม่ได้แค่สอน เขาทดลองกับคนจริงๆ และมีเคสมากมาย ที่คนหายจากโรคร้ายด้วยการฝึกจิตตามแนวทางของเขา ทำสมาธิวันละ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ไม่ใช่เพื่อสงบ แต่เพื่อจำลองตัวตนใหม่ในระดับเซลล์ ให้จิตซึมซับว่า ฉันหายดีแล้ว ฉันแข็งแรง ฉันอ่อนเยาว์ เมื่อร่างกายได้รับคำสั่งแบบนั้นทุกวัน ยีนของคุณจะเปลี่ยนโหมดการทำงานใหม่ คุณไม่ต้องรอให้ร่างกายดีขึ้นก่อน แล้วค่อยรู้สึกดี แต่คุณสามารถรู้สึกดีตอนนี้ แล้วปล่อยให้ร่างกายตอบสนองตามใจคุณได้ คำถามที่จุดประกายคริสซี่ ถ้าคุณใช้เวลา สิบ นาทีวันนี้ เพื่อจินตนาการตัวคุณที่สดใส แข็งแรง และเต็มไปด้วยพลัง คุณกำลังเริ่มคำสั่งใหม่เข้าสู่ระบบของคุณแล้ว เพราะจิตของคุณคือปุ่มรีเซ็ตร่างกายที่แท้จริง และยีนของคุณกำลังรอคุณกดปุ่มนั้นอยู่ทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้จุดไฟบางอย่างในใจคุณ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก คลิปหน้าเราจะพาคุณไปล้วงลึกถึงนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อว่า ความแก่คือโรคและเรารักษาได้ พบกันในคลิปหน้ากับดรเดวิดซินแคลร์ค่ะ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ